Coming soon สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงอีกแล้วนะคะ รู้สึกถึงลมเย็นๆนิดๆในช่วงเช้ากันแล้วใช่ไหมล่ะคะหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ ก็มีวันหยุดยาวหลายๆวันกันเลยทีเดียว หลายคนนะคะอาจจะเริ่มเตรียมวางแผนที่จะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้มี plan ว่าจะไปเที่ยวไหน อย่าลืมวางแผนไปดูหนังกันได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปค่ะก็ต้องรู้กันซะก่อนนะคะว่ามีหนังเรื่องอะไรเข้าบ้าง แต่ไม่ต้องเป็นห่วง Don't worry นะคะ เรื่องนี้ Coming Soon ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนงั้นไปดูกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะกับช่วง Next Change สมัยนี้นะคะถ้าสมมติว่าน้ำนี่ได้รับโชคหรือว่าได้รางวัลอะไรสักอย่างนะคะ ในหัวเนี่ยก็จะคิดไปก่อนเลยนะคะว่าเอ๊ะนี่เรากำลังถูกหลอกอยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดเหมือนกันกับน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ คู่รักคู่นี้เขาไม่ได้คิดเหมือนกันกับเราเลยเลยค่ะ เมื่อพวกเขาและกลุ่มไฮโซกลุ่มหนึ่งนะคะ ได้รับเชิญไปงานดินเนอร์สุดหรูจากเชฟฝีมือเทพที่เขานั้นคิดค้นอาหารขึ้นมาเองค่ะ แต่หลังจากที่จานแรกถูกเสิร์ฟนะคะ พวกเขาก็พบว่าตัวเองนั้นได้กลายเป็นผู้เล่นในเกมเอาตัวรอดสุดระทึกขวัญไปซะแล้วแหละค่ะ ซึ่งมาคิดได้ตอนนี้เนี่ยก็หันหลังกลับไปไม่ทันแล้วนะคะ แล้วพวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ต้องไปรอดูกันนะคะใน The Menu เมนูสยองค่ะ
Is that going to fit everyone?
Easily. 12 customers total.
How do they turn a profit?
12.50 a head, that's how.
What are we eating, a Rolex?
It's one of his classics.
Happy birthday to you.
You told him it was my birthday?
Seemed funny about 3 hours ago.
The Menu เมนูสยอง นำแสดงโดยอัญญาเทเลอร์จอย เรฟไฟน์ส นิโคลัสโฮลต์และจอห์นเลกิซาโมกำกับการแสดงโดยมาร์คไมลอดเริ่มฉาย 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ มาดูหนังแอคชั่นคอมเมดี้จากญี่ปุ่นกันสัหน่อยนะคะ เมื่อเรมิไอดอลสาวหมดไฟขายไม่ออก ต้องมาเจอกับคุณลุงคุโจ ผู้จัดการไอดอลมือใหม่ไฟแรงสุดเก๋าวัย 50 แม้ว่าความต่างนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นอุปสรรคก็จริงค่ะ แต่พวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะลองดูกันอีกสักตั้ง กับการเติมเต็มความฝันในการเป็นนักแสดง โดยการออดิชั่นละครดังนั่นเองค่ะ แต่ในระหว่างนั้นนะคะก็มีเหตุที่ทำให้ความฝันนั้นสะดุดบ้าง แต่ถึงแม้ว่าจะล้มหน้าความหัวขมำขนาดไหนนะคะ แต่มาขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ต่อเลยค่ะ และอุปสรรคที่ว่านั้นจะหนักขนาดไหน ต้องรอไปดูกันนะคะใน Good Morning Sleeping Lion สิงเฒ่าสุดเก๋าผจญโอตะสุดเกรียนค่ะ
今日はライブか。
売れないアイドル綿貫レミ。
私、女優の仕事がしたいの。
女優志望の彼女を支えるのはこの男。
しっかりしてよ、マネージャーさん。そのようにマネージメントさせていただきます。
Good morning 眠れる獅子。
Good Morning Sleeping Lion สิงเฒ่าสุดเก๋าผจญโอตะสุดเกรียน นำแสดงโดยวัตานาเบะมิโฮะ สกาโมโตะโคอิจิ ซาโนะกาคุ และอิโนอุเอะ มาซาฮิโร่กำกับการแสดงโดยสกาโมโตะโคอิจิ เริ่มฉาย 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ความเจ็บปวดในอดีตไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะสามารถก้าวข้ามหรือว่าลบมันออกไปจากใจได้นะคะ โดยเฉพาะพิวจู ชายชราวัย 80 ปี ที่เคยผ่านจุดที่ต้องสูญเสียทุกอย่างมาอย่างเจ็บปวดและทนทุกข์มาตลอดหลายปี จากการที่ญี่ปุ่นนั้นเข้ายึดครองเกาหลีในช่วงสงครามอปยศ ซึ่งเขานะคะก็เก็บความคับแค้นใจมาตลอด จนถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเอาคืน โดยมีอินกิวค่ะ หนุ่มรุ่นราวคราวหลานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในแผนการครั้งนี้ จะเป็นยังไงรอติดตามกันได้นะคะใน Remember ค่ะ
부서진 차, 손에 묻은 피, 권총 한 자루. 내가 왜 여기 있는 거지?
어떻게 좀 해봐요. 안 돼요, 프레드!
우린 지옥에서 만나자.
Remember นำแสดงโดยอีซองมิน นัมจูฮยอก ฮายองจิน และคิมอูจิน กำกับการแสดงโดยอีอิลยอง เริ่มฉาย 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เตรียมตัวไปผจญภัยในอาณาจักรเห็ดกันค่ะ ไปมองเห็ดกันให้หัวเจ็บกันกับซูเปอร์มาริโอนั่นเอง ซึ่งการเดินทางการผจญภัยในครั้งนี้นะคะ เรื่องราวจะเป็นไปตามแบบฉบับของเกมค่ะ ที่เขานั้นจะต้องเดินทางเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเจ้าหญิงพีชจากมังกรโบเซอร์ตัวร้ายจากเผ่าพันธุ์คูป้า ซึ่งก็ต้องตะลุยฝ่าด่านต่างๆนะคะ โดยมีน้องชายอย่างลุยจิกับโทสที่เป็นชาวเมืองเห็ดขอให้ความช่วยเหลืออยู่นั่นเองค่ะ จะสนุกขนาดไหนรอกันอีกนิดนะคะ ปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะคะกับ The Super Mario Brothers Movie ค่ะ
Come on, Mario! Mushroom Kingdom, here we come!
The Super Mario Brothers Movie พากย์เสียงโดยคริส แพรต อัญญา เทเลอร์จอย ชาลีเดย์ และเซธ โรเกน กำกับโดยแอรอน ฮอลแวธและไมเคิล เยเลนิก เริ่มฉาย 6 เมษายนปีหน้าค่ะ การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วแหละค่ะ กับการกลับมาของ Black Panther กับโฉมใหม่และภารกิจใหม่ในการปกป้องวากันดา หลังจากการสิ้นพระชนของกษัตริย์ทิชาร่า ซึ่งคนที่จะมารับช่วงต่อนะคะ ก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นชูริหรือเปล่าที่เป็นน้องสาวนะคะ ซึ่งเธอนั้นต้องนำทัพวากันดาต่อสู้กับเนมอร์เจ้าผู้ปกครองใต้สมุทรลึกลับศัตรูในตำนานเพราะว่ามีเพียงกองทัพวากันดาเท่านั้นนะคะ ที่สามารถต่อกรได้ค่ะจะสมการรอคอยขนาดไหนต้องไปดูกันแล้วแหละค่ะใน Black Panther Wakanda Forever Black Panther Wakanda จงเจริญค่ะ
Only the most broken people can be great leaders.
Yeah, he would want us to just inspire the world.
Black Panther Wakanda Forever Black Panther Wakanda จงเจริญนำแสดงโดยเลทิเชีย ไรท์ แองเจล่า แบสเซต ลูปิต้า เอ็นยองโก และดานาย กูริรากำกับการแสดงโดยไรอัน คูเกลอร์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ มาดูกันที่ผลงานเรื่องล่าสุดของพระเอกสามีแห่งชาติอีกคนหนึ่งของเกาหลีใต้ขวัญใจสาวๆอย่างโซจีซบกันบ้างนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากจอหนังกันไปพักใหญ่เลยทีเดียว เขากลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับรับบทนำในหนังแนวอาชญากรรมระทึก ในบท CEO ของบริษัทไอทีชั้นนำที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากที่ชู้รักของเขานั้นถูกพบเป็นศพในโรงแรมแห่งหนึ่งในขณะเดียวกันนะคะความลับในอดีตที่คอยตามหลอกหลอนเขาก็กำลังกลายเป็นหลักฐานมัดตัวเข้าไปอีกค่ะทำให้เขานั้นต้องรีบไขปริศนาให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และใครนั้นที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ และความจริงคืออะไรไปชมกันได้นะคะใน Confession ฆาตกรรมคำลวงค่ะ
제가 안 그랬다고요.
양신의 변호사입니다. 진실을 말해요. 내가 도와줄게요.
Confession ฆาตกรรมคำลวง นำแสดงโดยโซจีซบ คิมยุนจิน นานะ และชเวกวางอิล กำกับการแสดงโดยยุนจงซอกฉายแล้ววันนี้ค่ะ ช่วง True ID Playlist ของเรานะคะ วันนี้นะมีหนังซูเปอร์ฮีโร่ถึงจะน่าโหด แต่จริงๆ แล้วอยู่ในโหมดพระเอกชัดๆ มาแนะนำกันนะคะ ไปย้อนดูความหลังกันได้ใน True ID นะคะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูพร้อมๆกันเลย เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกนะคะกับ Hellboy 1 Hellboy ฮีโร่พันนรกปี 2004 เรื่องราวของ Hellboy สิ่งมีชีวิตซึ่งถือกำเนิดในเปลวเพลิงจากนรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยฝีมือของชายที่ชื่อว่ากริกอรี รัสปูติน เพื่อให้เขานั้นขึ้นมาทำเรื่องชั่วร้ายบนโลก แต่ดีนะคะที่ Hellboy ได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพพันธมิตรที่นำทีมโดยศาสตราจารย์บรูมซะก่อน และยังเลี้ยงดูเฮลบอยเสมือนลูกในไส้ จนเขานั้นเติบโตขึ้นมา และได้ร่วมกับเหล่าเพื่อนๆผู้มีพลังพิเศษ ช่วยกันปกป้องโลกจากผู้ไม่หวังดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้นะคะ
Oh my God.
มาต่อกันกับเวนอมปี 2018 เรื่องราวของเอ็ดดี้ บร็อก นักข่าวไฟแรงที่พยายามจะโค่นคาร์ลตัน เดรก นักวิทยาศาสตร์ชื่อฉาวโฉ่ของมูลนิธิ Life Foundation มาหลายปี ในขณะที่เขานั้นกำลังเข้าไปสืบหาความผิดปกติ เขาก็ได้พบกับเอเลี่ยนเวนอมหนึ่งในการทดลองของเดรก ซึ่งได้มาผสานร่างกับเอ็ดดี้ทำให้เขานั้นมีพลังพิเศษเหลือเชื่อขึ้นมาค่ะ คนกับเอเลี่ยนอยู่ในร่างเดียวกันจะเป็นยังไง ไปหาคำตอบกันได้นะคะ
I'm feeling really sick. Why would we do that? What the hell are you? We are Venom.
และมาต่อกันที่ Ghost Rider เรื่องราวของจอห์นนี่ เบรส สตันแมนมอเตอร์ไซค์เหินเวหา ที่ตกลงยอมพลีจิตวิญญาณของตัวเองให้กับมัจจุราช เพื่อแลกกับชีวิตอมตะของบุคคลผู้เป็นที่รักที่กำลังจะหมดลมหายใจ โดยหารู้ไม่ว่าเขาจะต้องแลกกับการเป็นทาสรับใช้ของพญามัจจุราชไปตลอดกาลด้วยการกลายเป็น Ghost Rider มัจจุราชแห่งรัตติกาลที่พร้อมจะลงทัณฑ์คนชั่วและเหล่าปีศาจร้ายบนปฐพีนี้ให้ราบค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะติดตามดูกันได้ที่แอปพลิเคชัน True ID นั่นเองค่ะ มากันที่ช่วงเกมร่วมสนุกตอบคำถามกันบ้างนะคะ วันนี้ของเรามาจากเรื่อง Black Panther Wakanda Forever Black Panther Wakanda จงเจริญ และคำถามที่จะถามนะคะ นั่นก็คือ ราชาแห่งดินแดนใต้บาดาลคือใคร หากทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รายการ Coming Soon เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ มาดูเฉลยกันบ้างนะคะ จากเรื่อง OMG รักจังหวะผิดจังหวะ ที่นั้นได้ถามเอาไว้ว่าทำไมกายกับจูนถึงไม่ได้เป็นแฟนกันสักที และคำตอบนั่นก็คือ ต่างคนต่างมีแฟนหรือว่าโสดไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้เป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเครือ Major Cineplex กันด้วยนะคะ รอรับของรางวัลที่บ้านได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือโปรแกรมหนังที่น้ำนำเอามาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ใหญ่มากนะวี ยังไงก็ตามนะคะสำหรับสาวกจักรวาลมาเวลแล้วก็คือห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะคะ ส่วนในสัปดาห์หน้านั้นน้ำจะมีอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมอีกบ้าง ไว้กลับมาเจอกันได้นะคะ ในรายการ Coming Soon เวลาดีๆแบบนี้ในทุกช่องทางของเรากันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits รวมไปถึง True for You ด้วยนะคะ อีกหนึ่งการติดตามแบบสดแล้วก็ย้อนหลังนะคะ พบเจอกันได้ทาง True Vision Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ID นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วละค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนนาและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Coming soon.